เรียกได้ว่าทางด้านบอสโจยมนินทร์นะครับผู้บริหารองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง สั่งพักงานไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับนักร้องหมอลำสาวน้องเบียร์วิภานันท์สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับวันนี้เรามาติดตามไทม์ไลน์กันหน่อยครับทุกคนว่าทำไมบอสโจยมนินทร์เนี่ยถึงได้สั่งพักงานน้องเบียร์วิภานันท์นะครับเหตุเกิดจากน้องเบียร์ครับทุกคนได้มีการเต้นท่าทางที่ไม่เหมาะสมบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลังจากนั้นผู้บริหารอย่างบอสโจยมนินทร์นะครับได้ออกมาโพสต์ข้อความบอกว่าไม่สมควรภาพไม่สวยเราเป็นหมอลำบนเวทีใหญ่ไม่สวยงามพ่อก็ต้องบอกพ่อก็ต้องตักเตือนก็ต้องเชื่อฟังสินะครับนี่คือข้อความแรกครับทุกคนหลังจากที่บอสโจยมนินทร์เนี่ยได้เห็นคลิปวิดีโอน้องตามสื่อโซเชียลก็ได้ออกมาตักเตือนแบบนี้นะครับปรากฏว่าในเวลาต่อมาครับทุกคนทางด้านน้องเบียร์วิภานันท์เนี่ยได้ออกมาโพสต์ข้อความบอกว่ากูก็ไม่อยากเฮ็ดคือกันละนะครับทุกคนนี่คือข้อความที่น้องได้มีการโพสต์นะครับหลายคนก็มองว่าเป็นการก้าวร้าวหรือเปล่าหลังจากที่ผู้บริหารเนี่ยได้ออกมาโพสต์ข้อความดังกล่าวและน้องเบียร์ก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความนี้นะครับทุกคนก็ถือได้ว่าเป็นข้อความที่โพสต์ไม่ถูกที่ถูกเวลาหรือเปล่านั่นเองครับในเวลาแบบนี้นะครับในเวลาต่อมาครับทุกคนน้องก็ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเองครับน้องเขียนข้อความเอาไว้บอกว่าหนูเข้าไปคุยกับบอสโจแล้วบอสบอกสอนเข้าใจส่วนใครจะมองยังไงหนูไม่รู้หนูคุยกับบอสแล้วก็จบแล้วแค่นั้นนะครับแก้ไขส่วนที่มันผิดปรับปรุงในส่วนที่ไม่ถูกนิ่งๆไม่ใช่ไม่ฟังรับฟังและพร้อมปรับปรุงทำงานเป็นยังไงตลอดสี่ปีเป็นเครื่องพิสูจน์ขอบคุณโอกาสบ้านหลังนี้ปีนี้ทำเต็มที่เหมือนเดิมขอบคุณกำลังใจจากพี่ๆทุกคนนะคะหนูอาจจะไม่เต็มที่หรือไม่เหมาะกับสายนี้เองไม่น่าติดนิสัยเป็นแดนเซอร์มาหลายปีเลยเบียร์เอ้ยขอบคุณทุกกำลังใจและความห่วงใยเต็มที่คือเก่าค่ะนี่คือข้อความที่น้องได้โพสต์ข้อความแรกนะครับและในเวลาต่อมานะครับน้องก็ได้โพสต์ข้อความบอกว่าน้อมรับคำติและคำชมขอบคุณค่ะปรับปรุงแก้ไขจบนั่นเองครับและนี่คือสองข้อความสองโพสต์ที่น้องได้โพสต์เอาไว้ผ่านแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเองครับในเวลาต่อมาครับทุกคนทางด้านบอสโจยมนินทร์ครับได้ออกมาโพสต์ข้อความเนี่ยบอกว่าพักงานก่อนนะลูกตามนั้นเลยนั่นเองครับทุกคนนะก็ซึ่งก็แปลว่าน้องเบียร์วิภานันท์จะได้พักงานต่อจากนี้นั่นเองครับบอสโจเผยเหตุผลนะครับบอกว่าประเด็นเต้นเกินเลยเนี่ยไม่ถึงขนาดที่ต้องพักงานนะครับแต่ประเด็นสำคัญเลยหัวหน้าบอกและเตือนแต่ดันไปโพสต์ด้วยคำพูดที่ก้าวร้าวพอเรียกมาคุยไม่ยอมรับแถและไม่มีการขอโทษหลังไมค์ก็ไม่มีการทักมาขอโทษพอออกจากห้องคุยไปโพสต์ในเฟซส่วนตัวยอมรับและพร้อมปรับปรุงนะครับและบอสโจก็ยังได้ทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยครับทุกคนบอกว่าผมดูพฤติกรรมมาตลอดงั้นจะมีหัวหน้าทีมมีลูกทีมมีผู้บังคับบัญชา มีผู้ใต้บังคับบัญชาไว้ทำไมจบนะนั่นเองครับ นี่คือข้อความครับทุกคนที่ทางด้านบอสโจยมนินทร์ได้โพสต์เอาไว้ผ่านแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเองนะครับทุกคน อย่างที่บอกครับทุกคนว่าการเต้นไม่เหมาะสมเนี่ยไม่ถึงขั้นถูกพักงานนะครับ แต่ด้วยพฤติกรรมในการโพสต์ของน้องเบียร์วิภานันท์ครับ อย่างที่อุ้มได้พูดเอาไว้นั่นแหละว่าอาจจะไม่ถูกที่ถูกเวลาหรือเปล่า ในช่วงที่ทางด้านบอสโจเนี่ยได้ออกมาเตือนเนาะทุกคนเกี่ยวกับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม หรือว่าการเต้นบนเวทีที่ไม่เหมาะสม และน้องก็มีการออกมาโพสต์ประมาณนั้นเนาะก็เลยกลายเป็นว่าแฟนๆหลายคนเนี่ยมองว่าไม่น่ารักเลยนั่นเองครับทุกคนเนาะก็ถูกพักงานไปนะครับสำหรับน้องเบียร์วิภานันท์สาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับในเวลาต่อมาครับทุกคนทางด้านน้องเบียร์เองครับก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความเช่นเดียวกันนะครับน้องก็ได้เขียนข้อความเอาไว้บอกว่าหนูพักงานนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะโอกาสดีค่อยว่ากันใหม่นั่นเองครับนี่คือข้อความที่น้องได้โพสต์เอาไว้ผ่านแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเองครับไทม์ไลน์ก็จะมีประมาณนี้ครับทุกคนที่น้องเบียร์วิภานันท์เนี่ยถูกพักงานนั่นเองครับในส่วนของเรื่องการเต้นบนเวทีเนาะอย่างที่วิ่งกับกระแสได้พูดเอาไว้นั่นแหละครับว่าการเต้นแบบนี้อาจจะไม่เหมาะสมบนเวทีใหญ่และยิ่งหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเพิ่งได้รับรางวัลจากกระทรวงวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคามมาใช่ไหมครับทุกคนและเป็นภาพแบบนี้ที่ถูกถ่ายออกไปเผยแพร่บนโซเชียลเนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะสมนะทุกคนไม่เหมาะสมจริงๆครับคือจริงๆแล้วเนี่ยโซเชียลมันเร็วมากในช่วงนี้นะทุกคนเนาะการที่จะเป็นศิลปินต่างๆก็ต้องระมัดระวังดีๆครับทุกคนทุกคนเลยนะครับห่วงใยเนาะที่เข้าไปบอกที่เข้าไปเตือนเนี่ยไม่มีใครว่าน้องเบียร์วิภานันท์เนาะทุกคนที่บอกที่เตือนเนี่ยก็เพราะเป็นห่วงในเรื่องของภาพลักษณ์ต่างๆนั่นเองนะครับอ่ะก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปครับทุกคนว่าน้องเบียร์วิภานันท์เนี่ยจะมีโอกาสได้กลับนะครับเข้ามาอยู่ในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อไหร่เนาะเชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับของน้องก็มีนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นห่วงน้องเช่นเดียวกันเนาะหลังจากถูกพักงานใช่ไหมครับแต่ด้วยบริบทต่างๆเราเข้าใจมากๆกับในมุมของผู้บริหารครับทุกคนที่จะต้องตัดสินอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยไม่ใช่คิดแล้วตัดสินตอนนั้นเลยเขาดูพฤติกรรมแล้วก็ซ้อมดูมาสักระยะหนึ่งแล้วครับทุกคนกับพฤติกรรมของน้องเบียร์วิภานันท์เนาะคำตักเตือนจากผู้ใหญ่แล้วก็ทีมผู้บริหารแหละครับทุกคนที่มองว่ามันไม่สมควรภาพไม่สวยเราเป็นหมอลำบนเวทีใหญ่ไม่สวยงามนะครับพ่อบอกพ่อต้องตักเตือนก็ต้องเชื่อฟังนะครับทุกคนซึ่งแน่นอนว่าหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงอนุรักษ์ไว้มาอย่างยาวนานครับทุกคนคนเข้าไปชมเนี่ยก็เข้าไปชมในเรื่องของความสวยงามนะครับในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมครับทุกคนเนาะเต้นได้นะครับแต่ว่าต้องพอดีพองามให้อยู่ในขอบเขตนะครับ คนหยิบมือถือออกมาถ่ายแล้วเนี่ยภาพลักษณ์ต้องไม่เสียหายนะครับแล้วก็ไม่ทำให้ทัวร์ไปลงตัวเองนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันดีๆด้วยเพราะฉะนั้นผู้หลักผู้ใหญ่เตือนผู้หลักผู้ใหญ่สอน
ก็ต้องน้อมรับฟังนั่นเองครับทุกคนเนาะซึ่งแน่นอนว่าด้วยความที่บอสโจยมนินทร์เนี่ยห่วงใยลูกวงห่วงใยภาพลักษณ์ของวงแหละก็เลยออกมาเตือนแบบนี้นั่นเองครับทุกคนถ้าไม่ห่วงถ้าไม่รักนะครับบอสโจยมนินทร์ไม่ออกมาตักเตือนอย่างแน่นอนครับทุกคนปล่อยให้น้องโดนทัวร์ลงไปเลยก็ได้นะถ้าพ่อโจไม่รักไม่ห่วงใยในภาพลักษณ์ของน้องเบียร์วิภานันท์นะครับน้องก็ต้องรับฟังผู้ใหญ่แล้วก็เชื่อฟังบอสโจยมนินทร์ครับทุกคนซึ่งเป็นผู้บริหารที่เขาคำวอร์ดมาในวงการหมอลำมาอย่างยาวนานว่าอันไหนดีอันไหนสมควรทำอันนี้ทำแล้วไม่ถูกต้องน้องอาจจะโดนทัวร์ลงและสังคมเนี่ยอาจจะประณามอาจจะด่าได้คือพ่อโจเขารู้เลยนะทุกคนว่าไหนควรไหนไม่ควรนะครับเพราะว่ามันมีภาพปรากฏออกมาบนสื่อโซเชียลแล้วทุกวันนี้โซเชียลยิ่งเร็วนะทุกคนเร็วมากต้องบอกแบบนี้ลงคลิปวิดีโอไปไม่กี่วินาทีเนี่ยทัวร์สามารถลงคุณได้เป็นร้อยเลยจริงๆนะเนี่ยต้องระมัดระวังด้วยเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับทุกคนว่าภาพลักษณ์เนี่ยมันไม่ได้เสียแค่ตัวน้องแค่คนเดียวนะครับภาพลักษณ์เนี่ยมันเสียไปถึงองค์กรไปถึงวงไปถึงทุกๆภาคส่วนเลยที่เกี่ยวกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะทุกคนก็ต้องระมัดระวังดีๆด้วยเนาะอันนี้พี่มิวกับกระแสก็มองว่ามันเกินงามไปสำหรับท่าเต้นของน้องเบียร์วิภานันท์เนาะทุกคนคือถ้ามองว่าเป็นหมอลำซิ่งอันเนี้ยอ่ะอาจจะได้แต่ว่าถ้าเป็นหมอลำหมู่หมอลำเพลินที่เขาอนุรักษ์ศิลปะไว้เนี่ยทุกคนก็อาจจะเกินงามไปนั่นเองครับทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นก็ส่งกำลังใจแหละไปให้ทั้งบอสโจด้วยแล้วก็น้องเบียร์ด้วยเนาะขอให้น้องน้อมรับแล้วก็พัฒนาปรับปรุงแก้ไขตัวเองก็แล้วกันครับทุกคนไม่ใช่แค่บอสโจโยมินที่ตักเตือนนะวันนี้เราเห็น เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนเลยที่เข้าไปตักเตือนความเหมาะสมของน้องนั่นเองนะครับเนาะสำหรับเหตุการณ์นี้นะครับรู้สึกว่าจะเกิดขึ้นที่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะเป็นงานที่ทางด้านบอสโจโยมนินเนี่ยไม่ได้ไปดูด้วยตัวเองเนาะทุกคนซึ่งตรงกับวันที่เปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์ใช่ไหมครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นั่นเองครับทุกคนภาพนี้นะครับปรากฏออกมาเนาะบนสื่อโซเชียลบนบ้านดำนั่นแหละเห็นหลายคนมีการแชร์ออกไปแล้วก็ส่งตรงมาถึงอิ่มข่าวกระแสก็หลายคนอยู่เช่นเดียวกันนั่นเองครับทุกคนก็เป็นภาพที่อาจจะไม่ได้สวยงามนั่นเองนะครับทุกคนก็ตักเตือนกันไปนะครับแล้วก็เพื่อที่เป็นแบบอย่างเนาะให้กับน้องๆรุ่นใหม่ด้วยสำหรับน้องเบียร์วิภานันท์นะครับก็ขอให้น้องนะครับสู้ๆแล้วกันเนาะแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขพัฒนาตัวเองต่อไปนั่นเองนะครับและทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับคอมเมนต์ให้อยู่ในขอบเขตนะครับแล้วก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับ